สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้ผมปาพ่อแม่พี่น้อง มาทำไข่ดาวน้ำโดยผมนะครับ เอาไปดูวัตถุดิบก่อนครับ ก็บ่มีอะหยังนักนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ดูครับ ผมจะทำไข่ดาวน้ำสองแก่นหรือว่าสองฟองนะครับ ที่สำคัญครับได้ก็คือมะนาวหนึ่งซีกนะครับ หรือว่าคนใดบ่มีมะนาวก็ใจ๊น้ำส้มสายชูได้นะครับ นะครับ หลังจากเราตั้งกระทะครับ ผมใจ๊กระทะนี่นะครับ นี่ครับ ตั้งกระทะเสร็จเรียบร้อยครับ รอครับ เปิดน้ำ เทน้ำใส่ เปิดน้ำ เปิดไฟ น้ำเดือดนะครับ นี่ผมเปิดตะกี้ไว้กำแล้วนะครับ นี่น้ำเดือดสะบุนสะบุนเจ๊แล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่ครับ ผมบีบมะนาวนะครับ หนึ่งซีกนะครับ บีบมะนาวลงไปเลยนะครับ บีบมะนาวลงไปเลยแบบนี้นะครับ บ่มีมะนาวใจ๊น้ำส้มสายชูได้นะครับ เอ้า ลงไปแล้วครับ กวนเหียสักกำนะครับ นี่ครับ กวนกวนนี่เลยนะครับ หลังจากที่เรากวนเสร็จครับ เอามาเปิดไฟอ่อนๆ นะครับ เปิดแก๊สอ่อนๆ นะครับ เอาละครับ เปิดอ่อนๆ บ่หื้อน้ำเดือดนักนะครับ แต่หื้อมีความฮ้อนอยู่นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ น้ำเดือดประมาณนี้ครับ เอาละครับ จะได้ตี้แล้วครับ เอาไฟอ่อนๆ น้ำบ่ต้องเดือดแต๊นะครับ เราจะเทไข่ลงไปเลยนะครับ นี่ครับ เป๋นไข่ไก่สองฟองครับ เฮาจะก้อยเทลงไปนะครับ ก้อยเทลงไปเลยนะครับ นี่เราทำสองฟองนะครับ นี่ครับ เราก็ปล่อยไว้เจ๊ครับ ปล่อยไว้สักกำนะครับ เอาเร่งไฟนิดหน่อยครับ นี่ครับ เร่งไฟแล้วครับ บ่ต้องเร่งแฮงนะครับ ถ้าเร่งแฮงนี่ ไข่ของเฮา ไข่ขาวของเฮาจะแตกนะครับ แต่เฮาเร่งไฟนี่หื้อกระตุ้นหื้อไข่ขาวมาห่อกับไข่แดงครับ ไข่ดาวน้ำนี่ก็ดีต่อสุขภาพนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ดีต่อสุขภาพ เป๋นเมนูตี้พ่อแม่พี่น้องหลายๆ คนก็คงจะทำกั๋นอยู่นะครับ แต่วันนี้คนใดตี้ทำบ่เป๋นก็มาดูวิธีนี้นะครับ จะเอาแบบยางมะตูมก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอาแบบสุกๆ เลยก็ได้นะครับ บางคนก็ชอบแบบสุกนะครับ นี่ครับ วิธีทำไข่ดาวน้ำนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ บ่ยากครับ ก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ เอาละครับ แต่ของผมนี่ชอบแบบยางมะตูมนะครับ รอสักกำนะครับ ครับ พอสังเกตดูครับ พ่อแม่พี่น้องครับ นี่ครับ นี่ครับ สังเกตดูครับ ไข่จะเกาะตั๋วกั๋นดีครับ ไข่ดาวน้ำ ไข่ดาวน้ำครับ นี่ครับ ง่ายๆ ครับ ทำบ่ยากครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมก็จะขอตักใส่จานนะครับ โอ้ ครับ ยังบ่เต็มที่นะครับ แต่ผมจะรอสักกำนะครับ ผมจะเอาเป๋นแบบยางมะตูมนะครับ ไข่ดาวน้ำนะครับ คนใดตี้บ่ชอบทอดในไข่ในน้ำมันก็ได้เลยครับ พ่อแม่พี่น้องครับ เป๋นเมนูตี้ดีต่อสุขภาพครับ ไข่ดาวน้ำนะครับ ผมชอบกิ๋นครับ แต่ผมชอบกิ๋นกับกาแฟนะครับ เหมาะครับต๋อนเจ๊าๆ นี่ครับ เอาละครับ ถ้าไข่ได้ตี้นะครับ มันก็เร่งไฟได้ครับ บ่เป๋นหยังครับ เพราะว่าไข่ขาวนี่เซ็ตตั๋วแล้วครับ บางคนก็ชอบแบบบ่สุกแต๊นะครับ แบบยางมะตูมนะครับ บางคนชอบแบบสุกๆ เลยก็ได้ครับ ก็อยู่ตี้เฮาชอบกิ๋นนะครับ นี่สองฟองนะครับ ติดกั๋นเลยครับ นี่ครับ ดูครับ ดูครับ เดี๋ยวผมจะแยกทีละฟองหื้อผ่อนะครับ จะแยกได้บ่ได้หมดครับ นี่ครับ ผ่อครับ ไข่ดาวน้ำ ไข่ดาวน้ำครับ เหมาะ เหมาะครับ พ่อแม่พี่น้องเฮ้ย กิ๋นกับกาแฟต๋อนเจ๊าๆ นะครับ เหมาะขนาดครับ อ้าว ผมจะพอดีปิดแก๊สครับ พ่อแม่พี่น้องครับ อ้าว ปิดแก๊สครับ ปิดแก๊ส นี่เอาเต็มขั้นตอนนะครับ บ่ได้ตัดคลิปเลยนะครับ นี่ครับ เอา แยกทีละแก่นนะครับ เอา ขอแยกทีละฟอง นี่ครับ พอครับ พอแค่นี้ครับ นี่ครับ เป๋นจะไดพ่องครับ หน้าต๋าน่ากิ๋นมากครับ ไข่ดาวน้ำครับ วิธีทำก็บ่ยากครับ อ้าว มาดูอีกหนึ่งฟองครับ โอ้โห ฟองนี่เหมาะครับ แก่นนี่เหมาะ นี่ครับ นี่ครับ ไข่ดาวน้ำ ไข่นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะไปกิ๋นกับกาแฟนะครับ อ่ะ นี่ครับ พอใส่จานมาครับ หน้าต๋าครับ น่ากิ๋นมากๆ ครับ พ่อแม่พี่น้องครับ พ่อแม่พี่น้องก็สามารถไปทำต๋ามได้แล้วครับ เป๋นเมนูตี้ดีต่อสุขภาพนะครับ ผมชอบกิ๋นนะครับ กิ๋นแบบนี้ครับ ผมออริจินอลนี่ครับ ผมบ่ใส่หยังสักอย่างนะครับ กับกาแฟอย่างเดียวครับ อ่ะ ครับ ไปกิ๋นกับผมเน่อครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ตี้คอยติดตามคลิปนะครับ ปะกั๋นคลิปใหม่ครับ ขอบคุณครับ